มาเบิ่งงัวครับมื้อนี้ ประมาณ50กว่าตัว60ครับ เลี้ยงรวมกันเลย ฝูงบักใหญ่เลยครับนี่50-60ตัวได้ ถึงงัวน้อยงัวใหญ่ เลี้ยงแบบปล่อยเลยครับ สามเจ้าเด้อเพิ่นรวมกัน สามคนสามเจ้าของ พูดอะ หลายคักครับ มื้อนี้มาพ้อเพิ่นกำลังเลี้ยงอยู่พอดี ก็เลยมาเบิ่งมาแวะมา สอบถามเพิ่นว่า จักเจ้าจักคนสามเจ้าครับ พูดอะ มีตัวงามๆ งัวก็ได้ นี่ครับ งัวน้อย งามๆเลยครับ เลี้ยงแบบปล่อยทุ่งเลย ลัดเอานะครับเนาะลัดเอา เบิ่งอ่อนซอยกันเบิ่งซอยกันลัดครับ เลี้ยงแบบปล่อย ไปแล้วพุ่น กกกแกบไปแล้ว ย่างน้องกลกันไปแล้วเป็นสายเลยครับ50-60โตบ่แม่นหน่อยเด้อครับเด้อ งัวก็สิไปกินพุ่นละ ช่วงเช้าก็สิย่างครับ งัว ไปหม่องที่ว่าเคยไปหากินพุ่นละงัวมันรู้หม่องครับ ไปเรื่อยๆ ซุมหากินซุมไปบ่ทันหมู่ก็สิกินอยู่จั่งซี้ครับ ซุมแม่ลูกอ่อนซุมนั่นนี่ก็ ซุมใดเป็นนั่นจ่าฝูงก็สิไปพุ่นละครับ เลี้ยงแบบปล่อย เบิ่งบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานะครับเนาะ อันนี้ก็เป็น ทุ่งนาบ้านเฮานี่นะครับ มาเลี้ยงกลางทุ่งไร่ทุ่งนาปล่อย เลี้ยงเลยครับ เบิ่งใกล้ๆครับ หม่องนี้มันเป็นนาซ้ำ งัวก็ ปล่อยกินน้ำกินหญ้าอยู่นี่เลย นี่ครับ เป็นนาซ้ำ สามคนเพิ่นมาเลี้ยงนำกัน งัวก็สิอยู่ดีอยู่ช่วงนี้มันมีน้ำมีหนองกิน กินอัน ยอดข้าวอ่อน พุ่น50กว่าตัว60ครับ ถึงงัวน้อยงัวใหญ่ กินกันม่วนกุ๊บนะครับ ต้องมีคนรัดคนเลี้ยงพร้อมเด้บ่มีคนรัดมันจะไป อันนี้ครับ ของเพิ่นเนาะ ต้องมีคนเลี้ยงแบบปล่อยนะครับบ่คืออัน ทางไอ้ ถ้าผู้ใดมีไอ้หัวมีอันนี้แบบปล่อยมีเนื้อที่หลายๆก็เลี้ยงแบบปล่อยเลย เขาเจ้าก็จะปล่อยในพื้นที่เขาเจ้านะครับอันนี้เพิ่นก็เป็นปล่อยแบบ ไร่ทุ่งนะครับ งัวก็แข็งแรงดีครับ แบบนี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ นี่ก็ เบิ่งบรรยากาศงัวพอหอมปากหอมคอนะครับเนาะ นี่ครับโอ้ย50-60ตัวบ่แม่นหน่อยนะครับเด้อ เอาขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผมสวัสดีครับ